แบบโฟนเด็ดอะไรลุงมาให้ลุงนะอยู่น่ะแบกไว้ลุงแบกลุงเด้อ
สบายดีพี่น้องก็ตำบังฮุง warm up ปีใหม่ถั่วพูสดๆจ้า เก็บจากหลังบ้าน เทื่อสุดท้าย <laughs> ตำบักหุ่งปิ้งปลาจ้า
It's on the pillow. Under the pillow.
อ้างปิ้งปลาละอืม
Thank you.
บ่กินบ่ข้าวละตักใจไปเมื่อใช่ปะ
โทรกวนบักจอยก่อนมันว่าอยู่อเมริกาบ่ได้กินอาหารกี่โมงแล้วนี่ฮะอย่างคือเห็นมันอยู่
โทรไอ้วังหาก่อนเราโทรให้สองมื้อมันเนี่ยก็โทร
เออโทรหาบักจอยอะไรไม่ได้โทรหามันเอาไว้ไว้ดอกน้องอายสิบสองคน มันไปตีไก่อีกแล้ววันบักห่าเนี่ย
โอ้โหเมียนผมโอ้ยก็กินบ้ามๆแท้
ที่ไปใส่เท่า
ฮะ
ที่ไปใส่ก็ใส่เครื่องจะสู้แท้
มันหนาวน่ะ
โอ้มันหนาว
มีมือนี่ละหนาวคัก
บอกงานไม่กินตำบักหุ่งกับอันน่ะ ตำบักหุ่งกับปิ้งปลามันเหมาะ
ไปบ้านแหคือใส่มองเลยนะ
ฮะ
ไปบ้านแหน้องคล้องบ่
เออ
ดูดซะหลังบ้าน
ดูดสาลังบ้าน
เออ สาอยู่หลังบ้านเถอะ
อืม
เออ
เนี่ยตำบักหุ่งกับปิ้งปลามาแม่
เออเอาเสิร์ฟแซ่บ
<laughs> กินอย่างละมื้อนี้
นะ
ว่าโทษโทษโทษไปเรื่อยๆไปหาเรื่อยๆย้ายบ่อยากให้บ่
เดี๋ยวสิไม่ให้อีหยัง
ห่วย ที่ไหนว่าว่าน้ำจิกน้ำเกือกไปเลย
มันเป็นเจ้าของน่ะ
โอ้โหมันเจ้าของอาหารเลย <laughs> เอาเทียนบักวังมังย่านี่เยอะ
คุยจะไปหาแต่ผู้สาวร้องผัวเขาเด้อดิ
<laughs> เออเด้เด้เมียเว้าเนี่ยเว้าแม่
เออ
เออวางไว้พวกเจ้า
เออเด้นี่นี่นะของบักวังโอ้ยข่อยก็งูอยู่ดอก โทรหาบักวังผู้เดียว
เมื่อเมืองลาวบ่อยน้ำก้นได้
โอ้โห
ย่านถึงลูกหลง
มันโทรมาอยู่บางยานี่ว่าซั่นเมียเจ้าของเว้า
เออ
กูบ่เห็นหับหรอก
โอ้บ่
บ่เจ้าของกำลังโทรหามัน อืม ตายบ่กู
อยู่งานบ่อยู่
ฮะ
อยู่งานบ่มื้อนี้น่ะอยู่งานบ่
ไผ
ดูนะ
เออไปงานก็หามา บ่แม่นมาละมาตั้งแต่ดนพุ่น
บ่
เอามันคือบ่ฮับบัดนี้
เอาลูกเต้าบ่ได้มากินน้ำหวาเขาน่ะ
ฮะ
ลูกเต้าบ่ได้มากินข้าวน้ำหวา
บ่ เขาบ่นั้นดอกบ่อีหลีนะเขาบ่กินอาหารอันนี้ วาง
เออ
มันคือเห็นอันนั้นอยู่
เด็กน้อยเขาบ่ใคร
วาง อันนั้นอยู่ได้ล่ะ
ดูค่ะ
เนี่ย ภาพนี่ดิ มันคือบ่ฮับซั่นน่ะ วาง
แอนเซอร์
แอนเซอร์อยู่ไส
กินอาหารบ้านเฮาบ่
ฮะ
กินอาหารบ้านเฮาบ่
เออ ว่าสิไปกินหยังเนาะอันนั้นน่ะข้าวกอกข้าวกี้ บ่ไปตัดสแต็ก
เฮ็ดงานบ่ได้แล้วไปกินข้าวกี้อ่ะ
อืม
บ่มีแฮงเฮ็ดงานแหละเนาะ
บักกุงตีไม่ยังห้ามเมาพิลึกพิโลแหละ โทรไปยำนะเมาตลอดเฮ้ย
คุยกับมันจะบ่
ฮะ
คุยกับมันบ่
คุยกับมันหลังจากว่าง เมื่อมื้อเช้านี้มื้อเช้านี้จะเฮาคุยกับโตอยู่ว่ะ
เมื่อเมื่อเช้าคือเมื่อคืนว่ะ
เออเมื่อคืนนั่นล่ะ
แต่มือแต่มือเถอะคุยแต่มือแต่มัน เด็กน้อยมันโทรมาพุ่นตัว
เออบ่นั่นเฮาไปการนั่นหลังจากนั้นแล้วเฮาไปการน่ะนะ
ตอนตอนตัวเคยพูดแล้ว ตอนตัวลูกพูดแล้ว
เอาไปใส่แล้วมึงยานี่ห้านี่ ไม่เห็นหวังอยู่
อยู่เทิงสุดล่ะ ชาวโท
อยู่ใส่
บีบจะวี วี วี ยู
ฮะ
นี่คลิกกันไหม
นะ คือบ่ได้ จอย
เออ
โฟนข้างหวะ
วะบ่ได้ข้างนะ
ดูดยาคือเป่าข้างจึกกัน เอาโทรหานั่น
<laughs> บ่ได้ข้างเลย
โทรหาแต่ละคนคือว่าง่ายๆนึงโทรหาบักห้านี่ยากแท้
เออ
บักหวังนี่นะ
เมื่อคืนเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี่บักสีลมโทรมาหาตัว
เออ โอ้บุญตัวมีแท้ มันว่าแนวใด
คุยเรื่องนี้แหละโอ้ยแจ๊กนั่นแหละ
ฮะ
กูจะบอกนะมันโทรนะมันมันว่ามันมีหมอสั่งสอนเฮาในเฮาเฒ่าเลยมันซั่นว่า
เออ
เว้าเรื่องเว้าเรื่องตัวอยู่
เออ
เจ้าของนี่เราเว้า
เล่นมันยังเล่นอยู่เราบอกว่า
มึงเครียดยังไงบอกแอกก็ว่าซั่นเนาะ
เออมันว่าแนวใด
มันว่า เครียดตัวเราเว้าหันเว้านี่คือทรงสิดูถูกเขานี่ว่าซั่นมันว่ามันบ่แม่นซั่นดอก
เออ
ไอ้บ้านเดียวโดนๆเห็นกันนิดนึงก็เว้าไปครับ เขาก็เว้าไปเขาก็เว้าไปล่ะเขาบ่ได้ดูถูกซั่นดอก
อืม
มันจมอยู่หั่นซั่นดอก
อืม ดูถูกแบบใดบ่ถามมันนะ
บ่ได้ดูถูก
ดูถูกแบบใดที่
ไอ้บ้านเดียวกัน ไอ้บ้านเดียวกันเห็นกันก็เว้าไปหั่นล่ะซั่นดอก
มันกับแม่เออก็เดียวว่ามันกับมึงก็เดียว